สวัสดีครับ เช้าวันเสาร์วันนี้วันที่สิบห้านะครับ วันนี้ก็ ออกมาอยู่นอกบ้าน เพราะว่าไฟดับตั้งแต่ แปดโมงสามสิบ นะครับ วันนี้เขามาเปลี่ยนหม้อ หม้อแปลงไฟฟ้าที่หมู่บ้านนะครับ ก็เลยต้องออกมานั่งรับลมอยู่ข้างนอก นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ ให้ดูนะครับ เปิด เมื่อกี้เห็นมือ มือไม่เห็น นี่ ออกมานั่ง วันนี้มีลูกสาว มีลูกสาวมานั่งเล่น นี่ ลูกสาวกับคุณแม่ ลูกสาวเล่นอะไร ดูอะไร ดู TikTok
ดูยูทูบ
ดู TikTok
ยูทูบ
ยูทูบ
แล้วลมเย็นอยู่
นี่ลมเย็นนะครับ นี่วันนี้
นู่นไฟฟ้ากำลังเปลี่ยนหม้อ
นี่ก็นี่นะฮะ ไฟฟ้า นี่นะเขามา เปลี่ยนหม้อ ไฟฟ้าข้างบนนะฮะเนี่ย นี่ เปลี่ยนหม้อเพื่ออำนวยความสะดวกให้หมู่บ้านนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีการใช้ไฟเยอะนะครับ หมู่บ้านผม แต่ละบ้านก็ ติดแอร์ติดอะไรจะทำให้การใช้ไฟในหมู่บ้านเยอะก็เลยต้องเปลี่ยนหม้อแปลงลูกใหม่นะครับ นี่ แล้วก็มานั่งเล่นกัน ต้องมาออกมาอยู่ข้างนอก อยู่ในบ้านก็ร้อนนะ อยู่ข้างนอกเย็นสบาย นี่ โอ้ ปากซอยหมู่บ้าน นี่ก็คือการ <coughs> ปฏิบัติงานของ การไฟฟ้านครหลวงนะครับ ต้องขอขอบคุณการไฟฟ้านครหลวงนะครับ ที่มาเปลี่ยน หม้อแปลงไฟฟ้าแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับหมู่บ้านของเรานะครับ นี่นะครับ
แมงวันตอมจังเลยป้า
แล้วก็นั่ง ออกมาเล่น นอกบ้าน นี่ นี่ก็คือใต้ต้นขนุน นี่ฮะต้นขนุน เย็นสบาย คุณแม่กับคุณลูกก็ ต้องมานั่งนอกบ้านนี่ฮะ รับอากาศสบายสบายเย็นสบายนอกบ้าน เนี่ย
เย็นอยู่
อืม ว่าไงคุณลูก เย็นไหมคะ เย็นไหมไหนดูหน้าดิสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีสวยๆดิโอ้ดูดิ สวัสดีค่ะฝากฝากช่อง
ช่องพ่อหน่อยสิ
ฝากกดติดตามช่องพ่อหนูนะคะ
ลูกเขินน่ะ
โอ้ เด็กเขิน นี่ก็ นี่นะฮะหมู่บ้านผมก็จะ นี่ มีสระน้ำด้วยนะครับ ใครสนใจก็ นี่ ใครสนใจก็มานี่ได้นะครับมาเล่นสระน้ำนะฮะเนี่ย เดี๋ยวถ่ายสระน้ำให้ดูก็ได้ นี่ นี่ สระน้ำ ช่วงนี้อาจจะ ปิดหรือยังไงผมไม่แน่ใจ สระน้ำเนี่ย นี่สระน้ำบ้านหมู่บ้านผมนะสระน้ำโอ้โหสวยงาม สวยงาม ก็มี นะฮะ จากสระน้ำก็เป็นสนามเด็กเล่นประจำหมู่บ้าน นี่นะฮะมีสถานที่ออกกำลังกาย นี่มีลู่วิ่งอย่างนี้ด้วย นี่ นี่นะฮะสถานที่ออกกำลังกาย สนามเด็กเล่นใช้ร่วมกันในหมู่บ้าน นี่นะครับ เนี่ยลาน สนามเด็กเล่นแล้วก็จัดกิจกรรมประจำหมู่บ้านนะฮะ ตืด เยี่ยมมากนะฮะ นี่ นี่พระพรหมนะฮะสาธุสาธุ นี่ฮะ นี่ นี่สวยงามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านผมนะ เป็นหมู่บ้านนะฮะ นี่สวยงาม ครับผม ผมขอปิดคลิป สำหรับวันนี้นะครับฝาก กดไลค์กดแชร์และ กดติดตาม เขมชาติ ชาแนลด้วยนะครับช่วยติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ